สวัสดีครับพบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลเช่นเคยนะครับ วันนี้เฒ่าขี้โม้มาโม้มาคุยกับเพื่อนๆเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่ไม่ได้มาโม้มาคุยกันน่าจะ6 วันแล้วครับเพื่อนๆครับ วันนี้มา ในชื่อหัวข้อที่ยาวเหยียดนะครับ ลูกขุนพลอยพยัคฆ์จอมคอนเทนต์ พบกับของแท้ จอมคนจริง จริงๆชื่อมันยาวไปนะครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้น่าจะตั้งชื่อแค่ลูกขุนพลอยพยัคฆ์เจอของแท้ นะครับแต่มันก็ อย่างนี้ก็ดีครับยาวๆบ้างก็ดีครับ ลูกขุนพลอยพยัคฆ์ พยัคฆ์นี่ไม่ได้หมายถึงเสือนะครับเพื่อนๆครับ แต่พยัคฆ์มันหมายถึงพยักหน้าหงึกๆนะครับ มันเป็นสำนวนคำพูดที่ใช้ในการเปรียบเปรยถึงผู้ที่คอยว่าตามคอยเอออห่อหมก เห็นด้วยกับเจ้านายหรือว่าลูกพี่ เป็นเชิงประจบสอพออย่างนั้นนะครับ คือหมายถึงบริวารหรือขี้ข้าที่อยู่รอบๆตัวเจ้านายหรือว่าลูกพี่นะครับ รับลูกต่อจากลูกพี่ ลูกพี่จะให้พูดอย่างไรจะทำอย่างไรมันก็ประจบสอพอพยักหน้างึกงึกงึก ไม่มีการคัดค้านหรือว่าขัดขวางแต่อย่างใดเลยอย่างนั้นนะครับ เอออห่อหมกตามลูกพี่ไปทุกอย่างนะครับ หรือ อาจจะมี สำนวนมีความหมายที่คล้ายกันกับลูกขุนพลอยพยัคฆ์เนี่ยนะครับก็คือ สำนวนที่ว่านายหน้าขี้ข้าพลอยนั่นแหละครับ ที่แปลว่าพลอยพูดผสมโลงติเตียนผู้อื่นตามเจ้านายไปด้วยล่ะครับ นายว่าใครกูก็ว่าตามนายไม่ชอบใครกูก็ไม่ชอบด้วยนายเกลียดใครกูก็เกลียดมันตามนายไปด้วยแบบนั้นนั่นแหละครับเพื่อนๆครับ สำนวนลูกขุนพลอยพยัคฆ์มันก็มีที่มาในการพิจารณาคดีในสมัยก่อนนั่นแหละครับ มีลูกขุนบางคนครับที่เอาแต่เห็นด้วยตามความเห็นของหัวหน้าคณะลูกขุนนะครับ ไม่มีความคิดเป็นของตัวเองครับ คณะลูกขุนที่ร่วมกันพิจารณาอรรถคดีที่ได้รับมอบหมาย มีความคิดเห็นสอดคล้องต้องกันไม่มีการทักท้วงหรือว่าโต้แย้งกันเลยครับ แทนที่ว่า จะมีความคิดเห็นหรือมีเหตุผลที่แตกต่างกันออกไปบ้างมีแง่มุมในการพิจารณาไปในทางอื่นได้บ้าง จึงไม่มีเลยครับ แต่กลับเป็นไปตามแนวทางเดียวกันหมดจนน่าแปลกใจครับ จะเป็นด้วยเหตุผลใดไม่ทราบได้ครับ จะเพราะขี้เกียจเพราะอยากมีอยากได้เงินทองของกำนันจากเจ้านายหรือเปล่า เฒ่าขี้โม้ก็ไม่ทราบนะครับ แต่เฒ่าขี้โม้เข้าใจว่าเหตุที่ยอมเป็นลูกขุนพลอยพยักยอมหมดเกียรติหมดสิ้นศักดิ์ศรีหมดค่าของความเป็นคน กลายเป็นไอ้ลูกกระจอกยอมทำตามเจ้านายทุกอย่าง ยอมปกป้องเจ้านายทุกอย่าง มันย่อมต้องได้ซึ่งผลประโยชน์ตอบแทนล่ะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆครับ การยอมลดราคาความเป็นคนของตัวเองลง ยอมเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีของตัวเอง ของวงตระกูล เพื่อทำตัวเป็นลูกขุนพลอยพยักเพื่อสนองความอยากมีอยากได้ของตัวเอง อยากร่ำอยากรวย อยากอยู่หรูดูดี โดยไม่ได้คำนึงถึงครับ ว่าการทำตัวเป็นลูกขุนพลอยพยักของเขาอะ มันจะมีผลกระทบหรือว่าไปสร้างความเดือดร้อนวุ่นวายให้กับใครๆเขา ไอ้พวกคนจำพวกนี้ มันก็เลยต้องยอมสร้างแต่ความแตกแยกสร้างแต่ความวุ่นวายไปทั่วนะครับ วันนี้ คลิปนี้นะครับลูกขุนพลอยพยัคฆ์ทั้งหลายที่มาอยู่รวมกัน ร่วมกันสร้างเรื่องสร้างราวเอาใจเจ้านายแบบไม่รู้เหตุผลใดๆล่ะครับ เพื่อหวังได้แค่ประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น มันต้องเจอกับของแท้เขาให้กันแล้วล่ะครับเพื่อนๆครับ ของแท้ ภาษาอีสานแปลว่าของจริงครับ แปลว่าของแท้ไม่ใช่ของปลอม เก่งจริงเจ๋งจริง ไม่ตอแหลครับ สร้างเรื่องสร้างราว อย่างนั้นไม่ใช่ครับ ไม่โกหกไม่หลอกลวงไม่ใช่คอนเทนต์ครับ แต่เป็นของแท้ครับ หรือถ้าหากจะให้ทันสมัยเป็นภาษาวัยรุ่นยุคโซเชียลนะครับ ก็ต้องพูดต้องเขียนว่าของแท้ครับเพื่อนๆครับ ลูกขุนพลอยพยัคฆ์เจอของแท้เขาให้แล้วล่ะครับเพื่อนๆครับเวรกรรมมันมีจริงๆครับ ทั้งทางโลกทั้งทางธรรมนั่นแหละครับ ในทางธรรมมันก็ต้องยอมต้องรอรับกรรมเวรที่ทำไว้นะครับโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวเอาใจใครเอาไว้นะครับเพื่อหวังได้เงินได้ทอง ทำอะไรกับใครๆเขาเอาไว้อย่างไร ผลกรรมที่ทำไว้มันก็จะตามสนองก็สักวันนะครับ แต่ในทางโลกนะครับ ก็ไม่ได้ต้องรอช้าแต่อย่างไรล่ะครับมันก็คงได้รับกรรมรับเวรของมันในทางกฎหมายล่ะครับ รวมถึงทางด้านสังคมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มสนองกรรมในทางโลกกันให้แล้วล่ะครับเพื่อนๆครับมีให้เห็นเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆล่ะครับ สังคมเองก็เริ่มจะประจักษ์เริ่มมองเห็น ธาตุแท้ของบรรดาลูกขุนพลอยพยัคฆ์เข้าแล้วชัดๆครับ มันมีการแตกแยกกันทะเลาะกันวุ่นวายแย่งชิงมวลชนกัน แย่ง FC กัน ก็เพราะเงินนะครับ ในทางกฎหมายก็เริ่มได้รับคดีครับ ติดตัวเป็นรางวัลกันไปตามๆกันล่ะครับ ทั้งฟ้องร้องกันเองทั้งเจอกับบรรดาของแท้ที่ว่านะครับ และเฒ่าขี้โม้ก็คาดว่า คงจะได้รับรางวัลจากการทำหน้าที่ลูกขุนพลอยพยักกันไปอีกเรื่อยๆนะครับ น่าจะนับไม่ถ้วนล่ะครับเพื่อนๆครับ ทั้งให้รางวัลกันเองแล้วก็รับรางวัลซึ่งเป็นคดีความจากบรรดาของแท้ทั้งหลายนั่นแหละครับ เฒ่าขี้โม้คาดว่ารางวัลคดีที่จะได้รับก็คงจะเต็มลิ้นชักกันไปล่ะครับ เต็มบ้านเต็มลิ้นชักกันว้าวุ่นเลยทีนี้ครับ เงินทองที่หามาได้จากการนั่งยอมพยักหน้านะครับ ก็จะหมดไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายมันก็ไปจบกันที่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับเพื่อนๆครับเรียกว่าทั้งลูกขุนพลอยพยักหรือบรรดาลูกกระจอกและก็ทั้งเจ้านายนั่นแหละครับ เฒ่าขี้โม้ไม่อยากจะ ทำนายนะครับเพื่อนๆครับแต่พอจะรู้ครับพอจะรู้ถ้าแบบวัยรุ่นเขาก็ต้องพูดว่าหนักแน่มึง อย่างนี้แหละครับ เพราะเจอของแท้เขาให้แล้วครับ ของแท้มันไม่ใช่ของปลอมนะครับเพื่อนๆครับมันไม่ใช่คอนเทนต์นะครับ แต่มันคือของแท้ครับ ของแท้ของจริงเก่งจริงเจ๋งจริง เอาจริงครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้จำได้นะครับว่าเคยโม้พูด ไว้ในคลิปหนึ่งนานมาแล้วนะครับโม้เล่านิทานให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับว่า ผู้คนจำพวกนี้มันไม่ได้รักกันจริงๆครับ เหตุผลที่มาอยู่รวมกัน เหตุผลที่มาทำตัวเป็นลูกขุนพลอยพยักกัน ก็เพราะว่าอยากได้เงินอยากมั่งอยากมี ยอมเสียเกียรติยอมเสียศักดิ์ศรีเพราะคิดไปเองว่าการที่ยอมเป็นลูกขุนพลอยพยักเนี่ย มาถ่ายทำการแสดงมาสร้างเรื่องสร้างราวโกหกไปวันๆยอมทำทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งต้องทำร้ายคนอื่นหรือต้องสร้างความแตกแยกให้กับชุมชนกับสังคม ให้เกิดความวุ่นวายไปทั่ว มันก็ยอมครับ มันก็เพราะเหตุผลเดียวครับ อยากมีเงินอยากมีรายได้ อยากมั่งอยากมีอยากร่ำรวยอย่างนั้นล่ะครับ วันหนึ่งวันใด ที่เงินหรือว่ารายได้มันตกต่ำมันลดลง เพราะการแสดงหลอกลวง เนื้อเรื่องโกหกต่างๆมันเริ่มถูกจับได้ไล่ทัน หรืออะไรก็ตามครับ ที่มันทำให้มีรายได้ลดลง ความดี มันไม่เหลืออะไรครับ เพราะมันไม่มีความรักต่อกันจริงๆครับ มันก็จะหันมา ทำร้ายกันเองล่ะครับพวกเดียวกันนี่แหละครับ เพื่อแย่งผลประโยชน์กันเปรียบเสมือนคนพวกนี้เนี่ยถือมีดเอาไว้คนละด้ามสองด้ามนะครับ คนละมือสองมือแล้วก็หันเข้าหา แทงกันเองอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆเฒ่าขี้โม้เคยพูดไว้ในคลิปหนึ่งนานมาแล้วนะครับ แล้ววันนี้มันก็เป็นแบบนั้นล่ะครับเพื่อนๆครับ มันหันปลายมีดเข้าหากันแล้วล่ะครับ ทิ่มแทงใส่กัน เรียกว่าเลือดไหลนองแดงฉานไปเต็มเมืองนาคาแล้วล่ะครับ เมืองบาดาล ที่มีพญานาคตัวเบ้อเริ่มนะครับ ที่ไม่มีที่มาที่ไปนะครับมาจากวงไหนตระกูลไหนก็ไม่ทราบนะครับ แต่พญานาคตัวนี้ก็อยู่บนก้อนเมฆครับ ก้อนเมฆที่ลอยอยู่บนน้ำนั่นแหละครับเพื่อนๆครับแปลกไหมล่ะครับ แล้วอีกไม่นานครับ ตรงทางขึ้นทั้งหลายนะครับทั้งสี่ทาง เพื่อนๆก็จะได้ประจักษ์กับสายตาตัวเองนะอีกไม่ช้าไม่นานนี่นะครับ มันก็จะมี นาคเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงนะครับตามคติความเชื่อมาจากประเทศไหนก็ไม่ทราบละครับเอามาจากไหนก็ไม่ทราบครับ อยู่สองข้างริมบันไดทางขึ้นทั้งสี่ทางนั่นแหละครับ กอดรัดไขว้กันผสมพันธุ์กันอยู่สี่คู่ครับ อวดอุตริกันจนวิบัติจนเลือดแดงเต็มท้องทุ่งไปแล้วนั่นแหละครับเพื่อนๆครับ คิดได้ไงครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆลองคิดสิครับ เกิดมาเฒ่าขี้โม้ก็ยังไม่เคยเห็นนะครับ มันมาจากคติธรรมไหนก็ไม่ทราบล่ะครับพญานาคสีชมพูพญานาคสีม่วง พญานาคสีแสด พญานาคสีฟ้า อะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่าพญานาคสีแดง เพื่อนๆลองนึกภาพดูเอานะครับ ที่ไขว้หางกอดรัดฟัดเกี่ยวกันผสมพันธุ์กันตรงซุ้มประตูทางขึ้นนะครับ มันแสดงถึงสัญลักษณ์อะไรอย่างไหนก็ไม่ทราบนะครับ เรียกว่าวิบัติกันจนเลือดไหลเต็มนองไปหมดทั้งเมืองนาคานั่นแหละครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆเคยคิดกันไหมครับ ว่าการที่เรา จะเชื่ออะไรสักสิ่งสักอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามครับ มันต้องมีที่มีที่มา ของความเชื่อที่ต้องมาจากเหตุจากผลนะครับ มันต้องเกิดจากการพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาครับ แต่ มันต้องไม่ใช่เกิดมาจากเพราะว่า ความอยากได้ครับ คือเชื่อเพราะว่ากูอยากได้อย่างนั้นนะครับ เชื่อเพราะกูอยากรวย กูอยากมี กูอยากได้รถใหม่กูอยากได้บ้านให้มันหลังใหญ่ขึ้นอย่างนั้นนะครับ มันก็คงจะสร้างเป็นความเชื่อไม่ได้ล่ะครับเพื่อนๆครับ หรือ อาจจะเชื่อเพราะว่าใจสั่งมา คือนึกอยากจะเชื่อกูก็เชื่ออย่างนั้นแหละครับเพื่อนๆครับ หรือว่าอย่างไรกันครับ หรือว่าเชื่อก็เพราะว่า ถ้าหากว่ากูเชื่อแล้วมันจะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีฐานะที่มันดีขึ้นมา หรือบางคนหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้เชื่อหรอกครับ แต่ แกล้งเป็นเชื่อเป็นงั้นๆแหละครับแกล้งรักก็ไปอย่างนั้นแหละครับ เชื่อว่ารักไปก่อน เชื่อไปก่อน เพราะถึงยังไงยังไงก็ยังไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าสิ่งที่เชื่อนั้นมันดีหรือมันเลว เพราะมันยังพิสูจน์ไม่ได้ครับ กูก็เลยต้องแกล้งโง่เชื่อไปก่อนครับ เพื่อเงินเพื่อทองอย่างเดียวล่ะครับ ยอมเสียเกียรติยอมเสียศักดิ์ศรีทำตัวเป็นลูกกระจอกล่ะครับ ไปสู่ฮกเป็นข้าไพร่บริวาร ทำตัวเป็นลูกขุนพลอยพยักไปก่อน คิดว่าคงไม่มีใครจะมาว่ากูได้หรอกครับ อย่างนี้หรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้ไม่ได้ปลักปลำใครนะครับว่าเขาทำผิดครับ มันเป็นหน้าที่ของกระบวนการตามรัฐธรรมนูญตามกฎหมายของประเทศเราล่ะครับ แต่เฒ่าขี้โม้อยากจะพูดในสิ่งที่พูดได้นะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงแล้ว พิสูจน์แล้ว หรือมีคำตัดสินของศาลแล้วภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับ สัจธรรมคำว่าคนดี มันจะต้องดีพร้อมไม่ใช่เหรอครับเพื่อนๆครับ มันต้องดีอย่างไรล่ะครับ มันก็ต้องดีมาตั้งแต่เกิดล่ะครับ มันต้องดี ดีด้วยพื้นฐานความดีล่ะครับ ต้องเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ โตมาก็ต้องเป็นคนที่ดีครับ ต้องเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกก่อนไม่ใช่เหรอครับ เราต้องเป็นคนดีของสังคมก่อน ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนความวุ่นวายให้กับสังคม ที่สำคัญ ต้องไม่ทำผิดกฎหมายครับ ต้องไม่ทำร้ายนักข่าว แล้วก็โกหก บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆครับทั้งๆที่หลักฐานมันก็โจงครึ้มโจงแจ้งอยู่แล้วนะครับ คนดีต้องไม่ไปลุกที่ป่าครับ คนดีต้องไม่ฝ่าฝืนขัดคำสั่งของทางราชการครับ คนดีมันต้องไม่มีเจตนาที่จะไปชักลากไม้ท่อนขึ้นมาแล้วก็ ไปแต่งความฝันบ้าๆบอๆอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้นะครับแล้วก็เชื้อเชิญผู้คนให้มากราบไหว้ มาผูกผ้าสี มาโป๊ะแป้งนะครับขอเลขขอหวย รำฟ้อนหาเงินหาทองกัน พูดจาเชิญชวนให้คนบริจาคเงินซื้อธูปซื้อเทียนซื้อดอกไม้จ้างนางรำหรือว่ามีความพยายามที่จะสร้างเรื่องสร้างราว แล้วก็สร้างเงื่อนไขต่างๆขึ้นมา เพื่อนำพามาซึ่งผลประโยชน์เข้าสู่ตัวเองนะครับ เช่น การเปิดรับบริจาคเงินบ้าง สารพัดครับเพื่อนๆครับ มันพูดไม่หมดนะครับ คำว่าคนดีมันต้องไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆครับ คนดีมันต้องไม่ด่าพ่อด่าแม่ตัวเองนะครับเพื่อนๆครับมันต้องไม่ประณามพ่อแม่ตัวเองครับ คนดีมันต้องไม่ด่าพ่อตาแม่ยายไม่ใช่หรอครับ คนดี มันต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้ในสังคมไม่ใช่หรอครับ คนดีมันต้องเคารพต้องนับถือครูบาอาจารย์ครับ มันต้องนับถือพระถือเจ้านะครับคนที่อยู่ในศาสนา ไม่ใช่คนดีที่มันด่าพระด่าเจ้าครับ ด่าครูบาอาจารย์ตัวเองประณามออกสื่ออย่างนี้นะครับ มันเป็นคนดีตรงไหนล่ะครับเพื่อนๆครับ คนดีที่สร้างแต่เรื่องโกหกครับ ถูกจับได้ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าครับ อยากจะสร้างความดีสักทีหนึ่งก็ต้องมีกล้องติดตามตัวคอยโฆษณาประชาสัมพันธ์อย่างนั้นนะครับ อยากจะสร้างความดีสักทีหนึ่งนะครับ แทนที่จะไปทำความดี ด้วยความสัตย์จริง ด้วยความจริง กลับต้องไปก่อกวนรบกวนเบียดเบียนเงินหรือว่าทรัพย์สินจากผู้อื่นอย่างนั้นนะครับ แล้วทำดี มันต้องประชาสัมพันธ์โฆษณาด้วยหรือว่าอย่างไรครับคนถึงจะยอมรับว่าเป็นความดีครับ อยากทำบุญก็ควักเงินก็ไปทำเลยครับ ทำได้ทุกที่ทำได้ทุกวันครับ ไม่ต้องโฆษณาประชาสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นอย่างนั้นนะครับ หรือว่าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายในนิยามความหมายของคำว่าคนดีครับ ที่เฒ่าขี้โม้พูดอย่างนี้นะครับหมายถึงว่าอยากจะถามใจเพื่อนๆนะครับ ว่าคนแบบไหนครับเพื่อนๆครับ ที่เขาถึงจะเป็นคนดีได้นะครับ คนแบบไหน ที่เขาจะดีพอที่เราจะไปยกย่องจะไปเชิดชูเขาสรรเสริญเขาได้อะครับ เขาต้องดีแค่ไหนครับ เราถึงที่จะยอมไปเป็นลูกขุนพลอยพยักไปเป็นลูกกระจอกให้กับเขาได้อะครับ ที่ถามเพื่อนๆอย่างนี้นะครับ เฒ่าขี้โม้ก็เพื่อจะสื่อถึงนัยยะความหมาย ของคนที่ยอมไปเป็นลูกกระจอก ยอมไปสู่ฮก ไปปกป้องไปยกย่อง ไอ้ที่พวกเขาเข้าใจว่าดีแล้วนั่นนะครับ ยอมทำตัวเป็นลูกขุนพลอยพยักนะครับ พยักหน้าหงึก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  เฒ่าขี้โม้ยังยืนยันนะครับ ว่าเขาเชื่อในสิ่งที่พวกเขาไม่ได้มีสติสตังคิดพิจารณาไม่ได้มีเหตุมีผล ไม่ได้คิดหรือพิจารณาด้วยปัญญาที่มีหรอกครับ พวกเขาไม่ได้มีความรักต่อกันเลยครับ พวกเขาเชื่อ เพราะว่าความอยากมีความอยากได้ครับ พวกเขาเชื่อ เพราะพวกเขาอยากให้ฐานะอยากให้ครอบครัวของตัวเองนั้นดีขึ้นมา จะไปทำร้ายใครจะทำคอนเทนต์อะไรจะเดือดร้อนใครสังคมจะวุ่นวายจะเสียหายอย่างไร กูไม่เกี่ยว กูแค่ทำตัวเป็นลูกขุนพลอยพยัก เป็นลูกกระจอก แล้วก็คอยยกย่องว่าเขาดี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 อย่างนั้นนั่นแหละครับ มันได้อย่างไรครับเพื่อนๆครับ และเฒ่าขี้โม้ก็อยากจะถามคำถามสำคัญกับเพื่อนๆอีกสักคำถามนะครับ ว่าแล้วคนที่มีมาตรฐานในคำว่าคนดีนั้นต่ำครับ ยังไม่เข้าใจคำว่าคนดีนั้นต้องดีอย่างไร หรือว่าเข้าใจว่าคนดีก็ต้องทำผิดกฎหมายเป็นธรรมดา คนดี ก็ต้องพูดด่าพ่อด่าแม่ด่าพ่อตาแม่ยายมันก็เป็นเรื่องปกติ หรือเข้าใจว่าคนดี จะรบกวนจะเบียดเบียนใครต่อใครจะหลอกลวงต้มตุ๋นสร้างเรื่องสร้างราวอะไรขึ้นมาก็ได้อย่างนั้นนะครับ คนที่มีมาตรฐานทางความคิดแค่นี้ครับ คนที่มีสติปัญญาแค่นี้ คนที่สามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆโดยมีสติปัญญาเท่านี้ เฒ่าขี้โม้อยากจะถามเพื่อนๆว่า แล้วคนพวกนี้ล่ะครับ มันเป็นคนดีหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ คนที่คิดได้แค่นี้มีปัญญาเท่านี้ แล้วไปสนับสนุนคนดีในแบบฉบับของพวกเขา แล้วคนพวกนี้ ที่เฒ่าขี้โม้เรียกว่า ลูกขุนพลอยพยัก หรือว่าลูกกระจอกพวกนี้ครับ เป็นคนดีหรือเปล่าครับเพื่อนๆครับ เนี่ยครับ เหตุผลอย่างนี้ล่ะครับเฒ่าขี้โม้ถึงบอกว่า บรรดาลูกขุนพลอยพยัคฆ์ทั้งหลาย เขาก็ไม่ได้รักใครจริงล่ะครับ เขาก็ไม่ได้ว่าเชื่อใครจริงล่ะครับ เขาไม่ได้ยกย่องสรรเสริญนับถือใครจริงๆหรอกครับ เขาไม่ได้รักใครจริง และเขาก็ไม่ใช่คนจริงครับ ไม่ใช่ของจริง แต่มันเป็นเพียงแค่คอนเทนต์ครับ พวกเขาหวังแค่อยากมีอยากได้อยากรวยอยากหรูอยากแพง ก็เท่านั้นเองครับเพื่อนๆครับ วันๆก็สร้างคอนเทนต์ทำเรื่องทำราวโกหกก็ไปเรื่อยๆนะครับ คนพวกนี้ จึง ยังไม่ใช่คนดีสำหรับเฒ่าขี้โม้นะครับเพื่อนๆครับ แล้ววันนี้ครับ ลูกขุนพลอยพยัคฆ์ทั้งหลาย ก็จะได้เจอกับของแท้เขาแล้วล่ะครับ หลังจากที่ของแท้นี้ดูเหมือนว่าจะยอมจะทนจะอดทน มานานพอสมควรนะครับเพื่อนๆครับ ดูเหมือนว่าบรรดาของแท้ทั้งหลายนะครับ กำลังจะรวมตัวกันยังไงอย่างนั้นล่ะครับเพื่อนๆครับ หลังจากที่ ต่างคน ต่างก็ สู้กันนะครับแต่วันนี้เฒ่าขี้โม้รู้สึกอย่างนั้นจริงๆครับ ดูเหมือนว่าบรรดาของแท้ทั้งหลายกำลังจะรวมตัวครับเพื่อนๆครับ กำลังจะรับไม่ได้กำลังจะทนไม่ไหวครับ แล้วหัวหน้าของแท้ก็ออกมาประกาศชัดเจนแล้วครับ มีขุนพลยืนอยู่ข้างกายนะครับ และกำลังจะมีกองกำลังของขุนแท้อีกมากมายครับ ที่จะไม่ยอมบรรดาลูกขุนพลอยพยัคฆ์อีกต่อไป มันทำให้เฒ่าขี้โม้คิดถึง วรรณกรรมเรื่องสามก๊กตอนหนึ่งนะครับเพื่อนๆครับ วรรณกรรมเรื่องสามก๊กตอนที่ขงเบ้ง หลอกเอาลูกธนูจากฝั่งศัตรูนะครับ เฒ่าขี้โม้จะเล่าย่อๆนะครับคิดว่าเพื่อนๆคงรู้เรื่องนี้อยู่แล้วล่ะครับ ในยามที่กองทัพของขงเบ้งนั้นถูกล้อมมาไว้ รอบเมืองนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาวะการที่ อ่อนแอเต็มที่นะครับ หมายถึงว่า ทั้งไพร่พลกองกำลังอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆก็ ด้อยครับ ในขณะที่บรรดาข้าศึก ก็โอบล้อมเมืองเอาไว้นะครับ แต่ ด้วยความรู้ความสามารถ ความเป็นพหูสูตรของขงเบ้งนั่นแหละครับ รู้ไปหมดทุกเรื่องครับ ขงเบ้งอย่างรู้ได้ว่า ต้องรอจนถึงหน้าน้ำหลากครับ ขงเบ้ง ใช้กลยุทธ์ใช้วิธีต่างๆครับ ก่อนที่จะพร้อมที่จะสู้ศึก กับศัตรูนะครับ ขงเบ้งอาศัยฤดูน้ำหลาก แล้วก็สั่งให้ไพร่พลที่อยู่ในค่ายนะครับ ที่อ่อนแอเต็มที่แล้วทั้งป่วยทั้งบาดเจ็บนะครับทั้งขาดแคลนซึ่งเสบียงอาหารต่างๆขาดแคลนซึ่งอาวุธยุทโธปกรณ์ล่ะครับ สั่งให้บรรดาไพร่พลทั้งหลาย ตีเกราะเคาะร้องนะครับเช้าสายเที่ยงบ่ายเย็น ทำทีเหมือนว่ากำลังสนุกสนาน ทำทีเหมือนกับว่ายังแข็งแรงดี ทำทีเหมือนกับว่าพร้อมที่จะสู้อยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ออกอุบายให้ไพร่พลทหารทั้งหลาย ช่วยกันหาฟางครับ มาทำผูกมัดเข้ากันให้เป็นรูปเรือครับ ทำอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ เป็นร้อยๆลำนะครับ เหมือนกับเรือพายนี่แหละครับ ในคืนวันหนึ่งในฤดูน้ำหลากครับ ในคืนที่มีพระจันทร์ครึ่งดวงครับ เห็นแสงสลัวสลัวอยู่นั้นนั่นนะครับ เห็นเงาของดวงจันทร์ในน้ำแวบแวบวับวับสลัวสลัวนะครับ ขงเบ้งก็สั่งให้บรรดาไพร่พลทั้งหลายหอบเอาเรือฟางที่ช่วยกันทำขึ้นมา ไปยังเหนือน้ำล่ะครับ แล้วก็ทันใดนั้นก็สั่งให้พวกทหาร ทั้งที่บาดเจ็บแล้วก็ที่กำลังป่วยไข้อ่อนแออยู่ในค่ายนะครับ ช่วยกันทั้งกระทืบเท้า ทั้งตีเกราะเคาะไม้นะครับ กระแทกอาวุธลงบนพื้นแล้วก็ส่งเสียงร้อง เหมือนกำลังฝึกอาวุธเหมือนกำลังที่จะ เรียกว่าได้ใจเต็มที่นะครับพร้อมที่จะรบเต็มที่ครับ ทำให้บรรดาศัตรูที่กำลังล้อมเมืองอยู่ข้างนอกนั้นคนละฝั่งแม่น้ำเนี่ย ต้องตื่นขึ้นมานะครับ จากนั้นทหารก็ปล่อยให้เรือฟางของพวกเขานั้นไหลลงมาตามลำน้ำผ่านหน้าเมืองล่ะครับ ทำให้ศัตรูตกใจ ก็ยิงธนูเข้าใส่เรือฟางนั้นนะครับ ครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าระดมเข้ายิงใส่เรือฟางเหล่านั้นครับ แล้วเพื่อนๆทราบไหมครับ ก็จะมีไพร่พลส่วนหนึ่งที่ไปรอเก็บ เรือฟางจำนวนนั้นล่ะครับที่เต็มไปด้วยลูกดอกเต็มทั้งลำเรือทุกลำล่ะครับ เป็นจำนวนเป็นแสนๆดอกนะครับ แล้วก็นำกลับเข้ามาในค่าย และในที่สุดขงเบ้งนั้นก็ใช้ลูกธนูนั้นล่ะครับ ยิงกลับเข้าไปทำลายข้าศึกจนแพ้ราบคาบครับ เป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ เฒ่าขี้โม้คิดถึงเรื่องนั้นนะครับ เรื่องนี้มันก็คงเหมือนๆกันละครับ หลังจากที่ทางฝั่งของแท้นะครับ เหมือนจะยอมมานานนะครับ ปล่อยให้ทางฝ่ายลูกขุนพลอยพยัคฆ์เนี่ย ทั้งแซะทั้งแขวะ ทั้งด่าทั้งว่า เรียกว่าเป็นระยะเวลานานเป็นจำนวนหลายๆพันคลิปเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมแล้วครับ แล้วก็เก็บเอาข้อมูลคำพูดการกระทำต่างๆ จากคลิปเป็นพันๆคลิปเหล่านั้นแหละครับ จะนำมาปราบบรรดาลูกขุนพลอยพยัคฆ์ทั้งหลายนั่นนะครับ ก็เหมือนกับที่ขงเบ้งได้สั่งให้ไหลเรือฟางเพื่อไปหลอกเอาลูกธนูจากข้าศึกอย่างนั้นแหละครับ ในขณะที่ทางฝั่งของลูกขุนพลอยพยัคฆ์รู้สึกว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่อ่อนแอเต็มกำลังอยู่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับ ทะเลาะกันเอง ขาดการสนับสนุน แย่งชิงมวลชนกันเองนะครับ มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ความแตกแยก การเงินรายได้ต่างๆ ที่เคยได้เป็นกอบเป็นกำก็เริ่มลดลง เพื่อนๆลองเดาเอาก็แล้วกันนะครับ ว่าในการข้างหน้าอันใกล้นี้นะครับ บรรดาลูกขุนพลอยพยัคฆ์ทั้งหลาย จะอยู่กันอย่างไรครับ จะอยู่กันแบบแตกแยกแฉกแวกฉายวาย จะอยู่กันแบบมีรางวัลเต็มคอเต็มลิ้นชัก ตั้งโชว์อยู่ในตู้โชว์ในบ้านเต็มไปหมด จะเต็มไปด้วยเอกสารตาครุฑที่บ้านอย่างนั้นนะครับ หรือว่าอย่างไหนกันแน่ครับ ภาระที่ยังต้องดำเนินอยู่นะครับ จะเป็นค่าผ่อนรถค่าอะไรก็ตามแหละครับ มันจะเป็นอย่างไรกันครับเพื่อนๆครับ พวกเขาควรจะได้รับกรรมนั้น หรือควรจะบอกให้พวกเขากลับเนื้อกลับตัวกลับใจเสียครับเพื่อนๆครับ ทิ้งไว้ให้เพื่อนๆได้คิดนะครับสำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ก็ต้องจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันทุกๆสิ่งอย่างรอบๆตัวเรานะครับ สวัสดีครับ